ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่สสส.หลายท่านอาจจะมาที่อาคารแห่งนี้ครั้งแรก อาคารนี้เนี่ยเราเรียกว่าศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ นั่นหมายถึงภารกิจองค์กรแบบสสส.ที่เราทำเรื่องสุขภาวะนะคะ เราพูดเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพคือชื่อขององค์กรแห่งนี้ คงมีคำถามค่ะว่าการสร้างเสริมสุขภาพ แล้วเกี่ยวอะไรกับเรื่องวิสาหกิจเพื่อสังคม หลายท่านน่าจะรู้จักสสส.ผ่านสปอตโฆษณาทางโทรทัศน์พวกนี้ใช่ไหมคะ เราพูดถึงแคมเปญจนเครียดกินเหล้าหรือคุณมาทำร้ายฉันทำไม คนรู้จักสสส.แค่นั้นค่ะ ว่าคงเป็นองค์กรที่ทำเรื่องการรณรงค์ บางคนก็นึกว่าสสส.เนี่ยต้องอยู่กับกรมประชาสัมพันธ์แน่เลย ความจริงไม่ใช่นะคะองค์กรแห่งนี้มีภารกิจหลากหลาย จะขออนุญาตช่วงต้นสัก 1-2 นาทีแนะนำในฐานะที่ท่านมานั่งอยู่ที่นี่ร่วมงานกับสสส.เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อยากให้รู้จักกันสักเล็กน้อยค่ะกำลังทะเลาะกับไอ้ตัวกดนี้อยู่นะคะ ก็สสส.เนี่ยเรียกว่าเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นตามพรบเป็นหน่วยงานของรัฐ ที่เรียกว่ามีความตั้งใจในเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ แล้วก็รับภารกิจเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ โดยเฉพาะการพูดถึงขบวนการสร้างเสริมสุขภาพ นั่นหมายถึงไม่ได้ทำงานตามลำพัง ที่นี่มีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณ 200-300 คน แต่เรามีเครือข่ายการทำงานร่วมกับสสส.เนี่ยทั่วประเทศนะคะ โดยมีวิสัยทัศน์พูดถึงทุกคนบนแผ่นดินไทย มีวิถีชีวิตสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมของสสส.เป็นทำนองนี้ตามสไลด์เลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่ทำงานเอง ไม่ได้มีหน้าที่เหมือนกระทรวงทบวงกรมที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องการให้บริการสุขภาพหรืออื่นๆ แต่ทำหน้าที่ในการจุดประกายกระตุ้นสานและเสริมพลัง งานในวันนี้เราก็เรียกว่าเป็นการสานและเสริมพลังนะคะ จะสานเสริมพลังยังไงเดี๋ยวต้องดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะไปเสริมพลังเรื่องเหล่านี้ยังไงนะคะ โดยที่สสส.เองเนี่ยทำงานผ่าน 15 เรื่อง 15 แผน เราเรียกเป็นแผนนะคะ เราแบ่งงานเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยเป็น 15 อัน ถ้าดูส่วนท่อนบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าภารกิจของสสส.แน่นอนว่าเราได้งบประมาณมาจากรายได้ภาษีเหล้ากับบุหรี่ 2% เพราะฉะนั้นงานหลักก็คือเป็นเรื่องการลด การบริโภคยาสูบกับสุรา แต่ยังมีกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพอื่นๆ เช่น เรื่องการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เรื่องอาหารเพื่อสุขภาวะ เรื่องความปลอดภัยทางถนน แล้วก็เรื่องปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุ้มครองผู้บริโภค เรื่องสุขภาวะทางเพศ เรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วนงานตรงกลางเนี่ยเราเรียกว่าเป็นกลุ่มแผนงานเชิงพื้นที่หนึ่งในนั้นเนี่ยมีแผนที่เรียกว่าแผนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ ก็เป็นแผนที่พี่ปูพูดถึงสำนัก 9 สำนัก 9 เนี่ยแหละค่ะ ก็อยู่ในแผนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ ในแผนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ จะมีเป้าหมายเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพ เราสนใจ 9 กลุ่มเป้าหมายบนสไลด์นะคะ มีผู้สูงอายุ คนพิการ คนไร้บ้าน แรงงานนอกระบบ แรงงานข้ามชาติ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ กลุ่มผู้ต้องขังมุสลิม อันนั้นคือกลุ่มเป้าหมาย แต่งานเชิงประเด็นเนี่ย หนึ่งในนั้นเห็นตัวสีเขียวด้านขวาสุดใช่ไหมคะ เรียกว่า Social Enterprise เป็นการพูดถึงการคลัง การเงินการคลังที่ยั่งยืนทางเลือกของคนเล็กคนน้อย การเปิดโอกาสให้ได้มีการพึ่งตัวเองทางเศรษฐกิจ คือเป้าหมายหนึ่งของงานสำนักนี้ เราพูดถึงปัจจัยสังคมกำหนดสุขภาพ คนจะมีสุขภาพดีได้เนี่ย มันต้องเข้าไปแก้เชิงโครงสร้างเรื่องปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆ ถ้าไม่สามารถจะมีอาชีพพึ่งตัวเองได้เนี่ยลำบากต่อการมีสุขภาวะ ต่อการมีสุขภาพที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งในงานที่เราเรียกว่าเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างสภาพแวดล้อมของสังคมเนี่ยเราสนใจเรื่อง Social Enterprise แล้วก็สำนักงานเรียกว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นแผนงานหนึ่งเป็นโครงการหนึ่งที่อยู่ในสสส.แล้วเราก็เรียกว่าตัดสายสะดือแยกออกไปเป็นอีกองค์กรหนึ่งก็ที่เดี๋ยวจะมาในวันนี้นะคะ เป็นผอ.นภาที่จะเข้ามาร่วมกับเราก็คือสวส.ชื่อเต็มอะไรนะคะสำนักงานวิสาหกิจเพื่อสังคมค่ะก็จากแผนงานโครงการหนึ่งในสสส.ก็เป็นสำนักงานโดยตรงแล้ว แต่อย่างไรก็ตามจะมีภารกิจที่เรียกว่าไม่สามารถผ่องถ่ายออกไปได้ โดยเฉพาะการบ่มเพาะให้ภาคประชาสังคมหรือ Active Citizen ต่างๆเนี่ยมีพัฒนาการนำไปสู่การเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมได้ เราทราบมาว่าภาคเอกชนต่างหากที่มีวิธีคิดที่จะไปถึงการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ภาคประชาสังคมเนี่ย จดทะเบียนได้น้อยมาก นั่นหมายความว่าวิธีคิดของคนทำงานเพื่อสังคมเนี่ยมีโจทย์ชัดในการแก้ปัญหาทางสังคม แต่อาจจะไม่ชัดเลยไม่ถนัดเลยเรื่องการทำธุรกิจ วันนี้ค่ะเราจะว่าด้วยเรื่องงานที่นำพากันไปสู่การเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม แต่เส้นทางนั้นเนี่ย มันไม่ง่ายมันมีเรียกว่าอุปสรรคมีตัวแปรอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะคะก็เลยเป็นที่มาว่าสำนัก9ซึ่งดูเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำใน ประชากรกลุ่มเฉพาะก็เลยสนใจหยิบจับเรื่องนี้เข้ามาเป็นโจทย์ท้าทายเรารู้ว่ามันยากเรารู้ว่ามัน เรียกว่า เป็นไปแทบจะไม่ได้ <laughs> นี่ทำให้ท้อแท้เกินไปหรือเปล่าคะก็เอาเป็นว่ายากเย็นแสนเข็ญกว่าจะเข็นหรือปรับงานที่เรียกว่าแก้ปัญหาทางสังคมเข้าไปสู่การอยู่รอดทางธุรกิจได้เนี่ยเราเข้าใจ เรื่อง อุปสรรคต่างๆดีนะคะแล้วก็เราอยากจะเป็นหนึ่งในแรงใจหรือเป็นตัวกระตุ้นเสริมให้เกิดความสำเร็จในเรื่องนี้ได้สำหรับผู้คนที่ตั้งใจในเรื่องนี้มีการทบทวนค่ะงานในสสส.เนี่ยว่ามีไหมงานที่แก้ปัญหาทางสังคมแล้วอาจจะเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นกิจการเพื่อสังคมหรือเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมได้ทบทวนมาแล้วน่าจะมีประมาณ69งานหรือบริการหรือหน่วยงานต่างๆนะคะก็มีเป็น13หน่วยงานตามสไลด์ค่ะมีเกี่ยวกับเรื่องทางสุขภาพสัก6องค์กรนะคะเช่นเรื่องบริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์หรือการดูแลผู้สูงอายุตลาดเขียวหรืออื่นๆเครื่องวัดฝุ่นอย่างง่ายอื่นๆนะคะเราพยายามจะรวบรวมสิ่งเหล่านี้ขึ้นมามีงานด้านสังคมค่ะเช่นตัว Thai Health Academy ตัวสถาบันการเรียนรู้การฝึกอบรมแบบของสสส.นะคะแล้วก็กลุ่มอาสาคืนถิ่นหรือเรื่องการจ้างงานคนพิการนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรียกว่า33หน่วยงานบริการซึ่งก็มีการ ตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาในรูปแบบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสังคมนะคะมีเรื่องการให้คำแนะนำในการปรับสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้กับผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการหรือการทำให้เกิดศูนย์เรียนรู้การส่งเสริมสุขภาวะเด็กและเยาวชนต่างๆศูนย์พักคนไร้บ้านการทำแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็ไม่น้อยในของสสส.ที่เรียกว่ารวบรวมมาได้เบื้องต้น69บริการแต่อย่างไรก็ตามมีงานอื่นๆอีกนะคะที่อาจจะไม่สามารถรวบรวมเข้ามาได้ สไลด์มันค้างนะคะแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยว จะได้อ่านทันเหรออยากอ่านทัน <laughs> ค่ะก็ อ่านไม่ทันเหมือนกันค่ะเล่าไปก็อ่านไม่ทัน สายตายาวค่ะ <laughs> ค่ะ ก็อาจจะ มีทักษะส่วนตัวเรื่องการมองไกลนะคะ แต่ถ้ามองใกล้เนี่ยใส่แว่นเรียกว่าสายตายาวใช่ไหมคะ ก็มีการรวบรวมเฉพาะในสำนักเก้าเองด้วยค่ะ ที่จะเป็นต้นทุนงานที่เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม เรานับเป็น 17 งาน 17 องค์กรณปัจจุบัน แล้วก็ทราบว่าผู้ที่ได้รับเชิญมาในวันนี้เนี่ยเราเรียกท่านว่าเครือข่ายสำนักเก้านะคะ ไม่รู้ว่าท่านจะมองตัวเองเป็นเครือข่ายสำนักเก้าหรือเปล่า แต่ว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนเราอีกทีหนึ่ง ตอนที่เราแมปปิ้งงานอันนี้ออกมาเนี่ย ก็จะมีของวิทยากรวันนี้ค่ะ ทั้งสองท่านที่เรียกว่าเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมไปแล้ว แล้วก็มีความพร้อมที่จะจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นของ Buddy Home Care ของคุณเจนวิทย์นะคะ หรือว่าของคุณแก๊ปยังแฮปปี้ ก็จะเป็นตัวอย่างที่สำคัญที่จะมาแลกเปลี่ยนว่าการที่ ได้รับการยกย่องเสมอมาว่าเป็นตัวอย่างของการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมภายใต้การแก้โจทย์ ด้านสังคมที่ชัดเจนเนี่ยทำได้อย่างไร แล้วก็มีบทเรียนชุดประสบการณ์ที่จะมาบอกเล่าเครือข่ายอื่นๆที่มีความสนใจนั้นยังไง ในขณะเดียวกันก็มีบริการ แล้วก็เรียกว่าโครงการอื่นนะคะ ที่อาจจะอยู่ระหว่างการพัฒนา แล้วก็มีส่วนที่ถ้าได้รับโอกาสการหนุนเสริมเนี่ยก็น่าจะไปต่อได้อีกจำนวนหนึ่งนะคะ รายชื่อก็ตามสไลด์ค่ะ อาจจะเป็นงานที่ทางพี่ปูทางสสปเนี่ยได้พัฒนามาส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่สำนักเก้าเห็นโอกาสว่ามีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้อาจจะเยอะกว่านี้นะคะ มากกว่ารายชื่อที่เรารวบรวมมา แต่ก็ ที่รวบรวมมาก็ไม่น้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เชิญมาในวันนี้หลายท่านก็มาจากเครือข่าย for OD ใช่ไหมคะ มีกลุ่มเซนหลุยการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคม มูลนิธิเพื่อเด็กพิการ มูลนิธิเครือข่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำการสร้างสุขภาวะ มูลนิธิพุทธชินวงศ์นะคะ แล้วก็อื่นๆที่อาจจะมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อได้หากได้รับการหนุนเสริม ในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการทบทวนผลงานหรือบทบาทของทางสสป.คือสถาบันส่งเสริมความเข้มแข็งภาคประชาสังคม พูดชื่อถูกไหม ผิดเหรอ <laughs> ชื่ออะไรคะ สสป.อ๋อ ไม่มีความเข้มแข็ง สถาบันส่งเสริมภาคประชาสังคมค่ะ ก็ในช่วงที่ผ่านมาสำนักเก้าก็ได้สนับสนุนให้เกิดเหล่านี้ค่ะ ในสไลด์นะคะ ก็คือทำให้ เครือข่ายภาคประชาสังคมมีความสามารถในการยกระดับ เป็นองค์กรวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ หรือการส่งเสริมเรียกว่าการจัดทำร่างธุรกิจเบื้องต้นตามรูปแบบ BMC นะคะ ก็ทำมาแล้ว 18 องค์กร แล้วก็มีหลักสูตร Pre-SE เหรอคะอีก 63 องค์กร ค่ะนอกจากนั้นก็อยู่ระหว่างจดทะเบียนอีก 3 องค์กรนะคะก็จะเป็นผลงานของทีมสสป.ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายค่ะก็จะพูดถึงภาพอื่นที่อาจจะไม่ใช่งานสสป.แต่เป็นความร่วมมือระหว่างองค์กรนะคะของสสส.เนี่ย เมื่อสักครู่เรียนไปแล้วว่าเราสนใจเรื่องการบ่มเพาะภาคประชาสังคมสู่การเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมในขณะที่มีสวส.ซึ่งเป็นองค์กรเจ้าภาพ ในการทำหน้าที่จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะแล้วก็เป็นความร่วมมือเพิ่มเติมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในการต่อยอดกิจการต่างๆการระดมเครือข่ายที่มีภาคเอกชนนะคะที่มีความสนใจในการขยายผลขยายโอกาสกับภาคธุรกิจนะคะก็เป็นความร่วมมือในระดับองค์กรที่เราพยายามจะเป็นพันธมิตรเพื่อเรียกว่าเป็นช่องทางหนึ่งในการเปิดโอกาสเพิ่มเติมจากที่กลุ่มภาคประชาสังคมมีความสามารถในการเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมอยู่แล้วค่ะก็จะเป็นหน้างานภาพรวมที่ทางสสส.ขอแลกเปลี่ยนกับทุกท่านในเบื้องต้นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณผอ.แอนนะครับ